Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric.
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ แม่นิดกินแซ่บมาและจ้า มื้อนี้พามากิน ยำมาม่าจ้ายำมาม่านะคะ ยำมาม่าใส่ข้าวโพดใส่เห็ด แล้วก็มีผักต่างๆเนาะค่ะ แล้วก็ มีหน่อไม้นำจ้ะหน่อไม้สด แซ่บจ้ะ กินกันเลยค่ะ กล่องที่เป็นเอียงๆเนาะ กล้องทำไมเป็นเอียงๆคะ ผมจุ่มย่ำไปเนี่ย กินกันเลยจ้า ยำมาม่าจ้ะ แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย มาม่าจ้าเส้นเหนียวๆนุ่มๆเลยจ้า มาม่าจ้า อืออืออือ กินเลยจ้า อืม แซ่บคัก ใส่หมูจ้าบ่แม่นหมูบ่แม่นหมูสับเด้อจ้ะหมูเป็นชิ้น แล้วก็มีเห็ดจ้า น้ำยำยั่วมาก เผ็ดเปรี้ยวหวาน เมนูที่แซ่บจ้ะ เมนูเส้นเส้น อืมมือ แซ่บ อร่อยมากค่ะ ลูกเชอรี่ก็มีเด้ค่ะพี่น้องนี่ บักเชอรี่ บักเชอรี่อยู่หน้าบ้านจ้ะ ลูกเชอรี่ แดงจึ่งขึงเลย แซ่บจ้ะ ลูกเชอรี่นี่มันสิเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง แซ่บจ้ะ แซ่บ อืม อร่อยจ้า ข้าวโพด เบิดบ่น้อพี่น้องคือจานใหญ่แท้น้อเนาะ ข้าวมื้อแรกของวันค่ะ กินข้าวมื้อละค่ะพี่น้องปานนั้นยังอ้วนตุอ้วนตุยอยู่จ้ะแซ่บอืมพี่น้องแซ่บหลายค่ะ เผ็ดจ้ะอืมหมูค่ะ หมูอร่อยมาก อร่อยเวอร์เห็ดจ้ะ เห็ดข้าวโพดหวาน หวานมากอิ่มล่ะ อิ่มแล้วจ้ะแซ่บคำโตๆค่ะอืมเบิ่งหน่อไม้กินกับหยังก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้ออืม กินหน่อไม้กับยำพี่น้อง เผ็ด อืม อิ่มมาก อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง อิ่ม เหลือนี่ไว้กินอีกค่ะ เชอร์รี่ แดงๆหวานๆ ปกติเขาเจ้าสิเอาเม็ดมันออกบ่คะเนี่ย แม่นี่คือกลืนเลยจั่งซั้น มันมีเม็ดเด้ แซ่บเชอรี่จ้ะ แดงๆฉ่ำๆเลย อร่อย อิ่มแล้วจ้ะ หน่อไม้ หอมมาก อร่อยมากค่ะ แซ่บจ้า มื้อนี้พาแม่นิดกินแซ่บพามากินยำมาม่าใส่หมู แล้วก็ใส่ ข้าวโพด ใส่เห็ด ใส่ ผักต่างๆ แล้วก็ ขาดบ่ได้ก็คือหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้สด เอามาใส่นำ <laughs> แซ่บ ผู้ใดบ่เคยใส่กินก็ลองใส่เบิ่งเด้อค่ะ แปลกๆดีเด้ หน่อไม้มันก็เป็นมันๆเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ที่เราต้มแล้วที่มัน ที่เราต้มแล้วแหมค่ะ ต้มแล้วแบบอย่างหวานเลย เอามาใส่แล้วสิเป็นหวานๆมันๆแซ่บดีค่ะ นี่แม่นิดกินแซ่บกะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามากินหยังจังทุกคนก็จังติดตามรับชมเด้อค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่นิดกินแซ่บ Channel ในเด้อจ้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ